ผู้ชมคะการสูญเสียนักสันติวิธีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดความกังวลใจนะคะว่าใครจะเป็นผู้สานต่อการทำงานในเรื่องนี้เพราะว่าเขาคนนี้คือผู้ที่ประสานงานกับทางรัฐบาลและกลุ่มผู้เห็นต่างติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
เด็กชายวัยห้าขวบพร้อมพี่ชาย นั่งอ่านอัลกุรอานต่อหน้าหลุมฝังศพของนายอัลหมัดสมบูรณ์บัวหลวงผู้เป็นพ่อเพื่อให้พระอัลเลาะห์คุ้มครอง นายอัลหมัดสมบูรณ์บัวหลวงนักวิชาการอิสระและนักสันติวิธีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจระหว่างที่เดินทางไปพูดคุยกับผู้เห็นต่างจากรัฐที่ประเทศสวีเดนเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา ในช่วงที่มีชีวิตอยู่ถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะเป็นเสมือนคนกลางประสานงานระหว่างฝ่ายรัฐกับกลุ่มผู้เห็นต่างและยังได้รับความไว้วางใจจากทุกฝ่ายอีกด้วย ตลอดชีวิตของอัลหมัดสมบูรณ์ทุ่มเททำงานเพื่อมุ่งหวังให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมามีความสงบสุขจนบางครั้งแทบไม่มีเวลาให้กับครอบครัว
หลังจากที่ท่านเออร์ลี่ นะคะ ท่านก็ได้ได้มาทำงานเป็นนักวิชาการอิสระอย่างเต็มตัวนะคะ ท่านก็ได้เป็นหนึ่งในผู้บริหารหลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้า ก็จะเน้นในในเรื่องสันติวิธีในสามจังหวัดนี้โดยตรง ท่านก็บอกว่า ท่านลาออกมาแล้ว คือก็ได้เต็มที่กับงาน ได้เต็มที่กับงานมากกว่าเดิมเนี่ยค่ะ เหมือนมีงานเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำ
หนังสือพร้อมเอกสารและตารางเดินทางไปต่างประเทศยังวางอยู่บนโต๊ะทำงานเป็นสิ่งยืนยันว่าตลอดทั้งเดือนตุลาคมอัลหมัดสมบูรณ์จะต้องเดินทางไปพูดคุยกับกลุ่มต่างๆจนไม่มีวันหยุดพักประกอบกับโรคประจำตัวกำเริบทำให้สุดท้ายอัลหมัดสมบูรณ์ต้องจากโลกนี้ไปแบบไม่มีวันกลับ การสูญเสียนายอัลหมัดสมบูรณ์ในครั้งนี้นับเป็นความสูญเสียบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งที่ทุ่มเททำงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนใดๆลูกศิษย์ที่เคยทำงานร่วมกันกับอัลหมัดสมบูรณ์นานนับสิบปียังรู้สึกวิตกกังวลว่าจากนี้ไปใครจะเป็นคนกลางประสานงานระหว่างฝ่ายรัฐกับกลุ่มผู้เห็นต่างและเป็นคนกลางที่ได้รับความไว้วางใจจากทุกฝ่าย
ผมยังมอง บุคคลอย่าง ที่ทำงานลักษณะอาจารย์เสียสละอย่างที่อาจารย์ทำงานเนี่ยผมว่า ยังยังยังหาตัวไม่ได้ ถ้าถามว่าอาจารย์ทำงานในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มา มาเกือบสิบปีเนี่ย สิ่งที่อาจารย์ ได้รับมากที่สุดก็คือความไว้วางใจ บางครั้งมักจะมองเขามักจะมองอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นสายให้กับเจ้าหน้าที่รัฐบ้างนี่นี่นี่คือภาพที่ ที่ฝ่ายขบวนการมองอาจารย์ในระยะแรกๆนะ เพราะฉะนั้นการจะทำให้ความไว้วางใจว่า อาจารย์มาด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะ อาจารย์ไม่ได้มีอะไรที่มาแอบแฝง
ทำให้เกิดคำถามตามมาว่าหลังจากนี้ไปจะเกิดอุปสรรคต่อการพูดคุยสันติสุขหรือไม่ เพราะนักสันติวิธีที่เป็นคนกลางซึ่งทุกฝ่ายยอมรับคงหาได้ยาก อีกทั้งคนที่จะเดินทางสายนี้จะต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควร กว่าตนเองจะเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย และสามารถเป็นคนกลางแทนนายอัลหมัดสมบูรณ์บัวหลวงได้อย่างแท้จริง ข่าว Thairath ทีวี รายงาน